สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับร้านทวีซาวด์บ้านหม้อของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีดอกลำโพงขนาด 12 นิ้วนะครับผมขนาด 12 นิ้วของแบรนด์ Kane นะครับมาให้ทุกท่านชมนะครับผมเป็นตัวนี้เลยครับผมที่อยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับ ดอกลำโพง Kane ชนะเลิศทรูนะครับผม 12 นิ้วนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับผมไปแกะกล่องนะครับผมชมพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมกล่องนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องที่ห่อมาจากโรงงานนะครับเป็นห่องที่ห่อมาจากบริษัทนะครับผมสังเกตไหมครับผมเขาจะห่อแบบใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะครับผมว่ามันดีมากนะครับผมสำหรับแบบฤดูฝนอย่างเงี้ยครับผมฤดูฝนแบบว่านะครับช่วงขนส่งนะครับผม จะป้องกันน้ำอย่างได้อย่างดีเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวว่ากล่อง ข้างในหรือว่าดอกข้างในจะเปียกน้ำนะครับผมเขาห่อมาแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ มีเชือกรัดนะครับผมห่อ2ชั้นอีกนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม นี่ครับ ถ้าห่อมาจากโรงงานใหม่แกะกล่องต้องประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ใส่ถุงให้อย่างดีนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเปียกน้ำนะครับผมว่าดีมากๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กล่องก็จะประมาณนี้เลยครับผมดอกลำโพง Kane นะครับผม12 นิ้วนะครับผม450 วัตต์นะครับผมมีรูปร่างตัวโครงนะครับผมติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่เลยครับผมมีกราฟให้ดูด้วยนะครับผม มีสเปคบอกข้างกล่องนะครับ450 วัตต์ 8 โอห์มนะครับผมตอบสนอง ย่านความถี่นะครับผม56 ถึง 3,500 เฮิรตซ์นะครับผม เป็นไว้ขนาด 75 มิลนะครับผม 1,300 ชั้นความดังนะครับผมจะอยู่ที่ 97.5 dB นะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในเลยครับผม นะครับ แกะกล่องดูข้างในเลยนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มืออีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ มีบอกด้วยนะครับผมว่าดอกสูงเท่าไหร่นะครับผม ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่มีบอกด้วยนะครับผมขอบในขอบนอกก็มีสเปคบอกให้ด้วยนะครับผม มองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ มีสเปคบอกชัดเจนนะครับผมมีกราฟบอกนะครับผมนะครับชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะดูกล่องด้านในของเขานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับจะห่อกระดาษมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ห่อกระดาษมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ ห่อมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับผมส่งต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะครับว่าดอกจะแตกระหว่างทางถ้าขนส่งไม่โยนหนักจริงๆก็คือไม่แตกง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยมีถุงยางห่ออีกชั้นหนึ่งแล้ว นะครับ นี่เลยครับ นี่เลย นะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม ที่จริงดอกลำโพงรุ่นนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมออกมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็วันนี้ถือโอกาสว่างนะครับผมก็ มาทำให้ดูดีกว่านะครับผมกระดาษของเขานะครับผมจะเป็นกระดาษ หน้าดำผิวเรียบนะครับจะเป็นกระดาษ UKM เดี๋ยวนะ จะให้ดูนะครับ นี่ครับ กระดาษของเขาจะเป็นกระดาษ UKM นะครับผมซึ่งนะครับกระดาษตัวนี้จะเป็นกระดาษราคาแพงนะครับผม จะ มีแบบนี้นะครับจะอยู่เฉพาะดอกลำโพงที่มีราคาแพงเท่านั้นครับ ขั้วนะครับขั้วบวกลบนี่ครับขั้วดอกลำโพงจะเป็นแบบกดนะครับ ขั้วลำโพงจะเป็นแบบกดนะครับผม นะครับสะดวกสบายนะครับผม นะครับ สุดยอดนะครับผม นี่ครับ เรื่องแม่เหล็กนะครับผม ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มีรูตรงกลางนะครับผมมีสติ๊กเกอร์นะครับผมของ Kane ติด อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับผม นี่ครับผมว่าสเปคที่เขาให้มานี่ผมว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับดอกที่ราคาประมาณพันกลางๆนะครับผม ราคา วันนี้นะครับผม ปีใหม่นะครับผมช่วงปีใหม่นะครับผม2565นะครับผม ราคาวันนี้อยู่ที่ดอกละ 1,690 บาทนะครับผม นะครับ ราคาดอกละ 1,690 บาทนะครับผม นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปต่อสายนะครับผมแล้วก็นะครับจะลองเสียงให้ทุกท่านได้ฟังนะครับผมว่านะครับผมดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับผม แนวเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะถูกใจนะครับผมใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับผม นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมดอกลำโพงนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม Kane ชนะเลิศ 2นะครับผม12 นิ้วนะครับผมเป็นดอกลำโพงโครงหล่อนะครับผมที่มีคุณภาพเสียงไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่หาดอกลำโพงนะครับผมที่ราคาพันกลางๆนะครับผม คุณอาจจะเคยใช้ดอกลำโพงที่ราคา 600-700 800 มาแล้วนะครับผมอยากจะอัปเกรดดอกลำโพงใหม่นะครับผมที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมนะครับผมแนะนำเลยครับผมดอกรุ่นนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมท่านใดที่ชอบดอกลำโพงนะครับผม12 นิ้วนะครับผมแนว mid high นะครับผมว่าดอกรุ่นนี้นะครับผมตอบโจทย์ทุกท่านได้แน่นอนเลยครับผมคิดว่าตอบโจทย์ทุกท่านได้แน่นอนเลยครับผมสำหรับดอกลำโพงขนาด12 นิ้วรุ่นนี้นะครับผม โอเคนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้นะครับผมดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับเราก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมสั่งซื้อดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับผมราคา 1,690 บาทนะครับผม ราคา 1,690 บาทนะครับผม ราคาในวันนี้นะครับผมปีใหม่ 2565 นะครับ 1,690 บาทนะครับผมนะครับ ก็นะครับผม ช่องทางการสั่งซื้อกับเรานะครับผมหรือจะโทรมาหรือว่าจะFacebook มาหรือว่า LINE เข้ามาก็ได้นะครับผม LINE จะเป็นนะครับผม ID 0854271073 นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 71073 เช่นกันครับ Facebook ทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผมอย่าทักผิดนะครับผม นะครับผมต้องร้านทวีซาวด์บ้านหม้อสาขาสกลนครอย่างเดียวเลยครับผมจะโทรมาก็ได้นะครับผมเพื่อนะครับผมมั่นใจนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมต้องจากทุกท่านไปแล้วนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ